กุ้งกักก๊บกวยกั๊บมามันฮอดเบาาวเลยพี่นอ้องอีจังหน่อยหนึ่งใส่บัวมันคือใบใหญ่อุบะล๊อปลโลเถอาวะเอ้าไม่ใช่ยนยนอะวะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านเม็นยัง,ม,ง,ม,งมากินอีกหรอบ้าซูมันเรียลรอเด้ สร้างลังสงกรานสงกรานผ่านแหลกระชากแล้มได้อีลอย แล,แล้วหนึ่งข่าวนะมันสุกหรอเบากุซี่กุซี่ไคุซี่กุซี่กุซี่มาพีมาพีโอ้ยเปตัวสร้างเส่หอืมจำแสดจำแสดจำแสด กุ้ศลัยกุ้ศลัยมันบาแม่นกุ้ศลอยแล้วมันใหญ่แล้วโอ้ยแฮนด์ขาดสภาพเพียงนา บรรยากาศทงหน้านะพี่น้องสดชื่นขนาดเลยสีเขียวโอ้ไว้ ทอดบรรยากาศเก่าๆเนาะเฮ้ยไ,ได้คิดทอดติดลับไปหามันโบได้ป๊าทิ้งทรอโบได้ลงทงหน้าร้ายอาทิตย์แล้ว khoai tém thu nga như vậy đó กูสิเป็นเอื้ยมากๆแล้วกูสิกูสิกูสิน้อยมาเด้อมินนี่มาเลยเด้อเอ,อ,อิญอะไรได้ยินเสียงเอ,อิญมินเอ,อ,อนิญความแสบผมมาโอ้จุมงมาเบิ่งเด้มอมุนุพันธ์แต่มาอยู่ตั้งลายมือ ยังไม่ได้เสรมันสิตกใจถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องมันกีนดนี่ยสมผู้กับสมผู้หนาวองหาไปไหม เราปูหนาบ้ากกับเกมมาขายแล้วทำมาทำพี่เสียงมั่วอ้าวอ้าวอยู่จานแล้ว สมผู้มันถึกฝนแล้วมันเนานี่เนาวพอมีนอน,นอีกพร้อม

ตอนนี้มันตกลงมาแบบนี้นี่มันตกได้อือฮะมึงเห็นอย่างนี่นั่นเห็นอย่างยุ อย่าโจ๊กขึ้นไปอย่าจ๊กเขาไปได้ทาไมนี่ขี้อกพี่น้องเบิ่งคลิปไล่ไเด้อพี่น้อง พอจะได้มีเงินเสือนโหลดขั้นใหม่ให้เศร้าเอื้อยมาเบิ่งอีกที่เป็นเศษซากขยะทั้งเปีนาาปน้อยนหนูหนเป็นบ้านของหนูไปซะแล้วเออ bên bên là lẽ không nhanh vậy đó ừ. ok sao เียนฟังเสียงคือสใได้าด้ต้องไปให้สางขระมางของเนาะแล้วเอาเรือไว้แต่โค้งมันนะนะอีโน่บ่อเอาเรือไว้แต่โค้งมันอะเอาเบาะมันอะเอาเออใส่เบาะใหม่ สาเหตุที่มันกัดนะย่อนวานูนนนเข้าไปอยู่นะฮะโมเต,ตอตกยางก็อ,อ่อนมาแล้วาลข้างล่าง่อตีอดยังวั รดรุ่นเก้าพี่น้องลดตั้งแต่สักเมืยังสิ1เอ็ดิบสองิอ่มอมีเขาง10 S, 10 S, 10ี้คนนึ่งคนสอพี่น้องแม่มาสิบกว่าปีแล้วบอลรกคัน จะไดงออกนี่นี่นี่คุณอาผู้ห้างนูน้นยังเต็มอยู่อีนู้ทไมเคลียร์นี่นี่ไม่หนี้นจะมีลูกนู้นมาจากอีนอินี่ ส o m e อนี่มันอยู่ขางนี่เนาะนี่เสือหางนี่นบรรยากาศานะาพี่น้องบรรยาลมพี่น้องล่ม ลมเย็นๆหน่อยๆสำเนียงมันเปิดพัดลมน้องนอน,อนอสภาพมันยังขี่ได้อยู่สตาร์ทได้เพราะว่าขอเพียงจะมีน้ำมันนังไปได้เลยแว่ว่าไปกับไปใต้กลางทางอีก มางสั <laughs> กผู้เนี่ยอยากินน้อยๆมะนาวโอเคพี่น้องฝากเบิง่งฝากสม้มแล้วก็ฝากกดติดตามช่องสาวเอือ <c oughs> ้อยในเด้อฝากเบิ่งฝากส้มในลายส่องสาวเอื้อยนะเราจะได้มีรายได้น้ำข้าวเนี่ยอาศัยข้าวกะยากในพี่น้องคู่มือนี้ใครเห็นอยู่เนาะจากสภาพ อาศัยเขากระยากแนไล่เติบโอ้ย,ยากนะอาศัยไม่ได้ดอกอาศัยไ,ได้แต่เออกินข้าวกินน้ำาได้อยู่เ <c oughs> สียอาศัยเงินบอกมีมัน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 ,ม,น,ม,น,ม,นมันบอกคือมันบอกคือเก่าเดี๋ยเฮ้ยซ่องนี่นะเนาะมรสุมกระหูกกันอยู่โอ้ยนางงามสบายดีพ่อแม่โอ้ ต้องลงไปเด้อต่างลมเด้อเดี๋ยวไอนดสำนีละพี่น้องขอบคุณหล,ลายๆทุกคนที่ติดตามนะจ้า